ครับสวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้มาเที่ยววัด โบสถ์สีน้ำเงินครับ นี่ครับเป็นวัดครับ อายุ จังหวัดจันทร์ครับ กลับไปหาเบิ้งครับ
แล้วก็ได้บูรณะเรื่อยมาตามลำดับ
นี่คือวัดโบสถ์สีน้ำเงินครับ
ผ่านพระเจ้าวาดมาหลายต่อหลายท่านด้วยกันจนมาถึง สมัยปัจจุบันนี้พระครูวิกรมสังฆกิจท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็ได้
อันนี้เป็นดาบครับ
มีการริเริ่มในการตกแต่งหรือว่าเพิ่มเติม สถานที่ ต่างๆนะครับ บูชา แผ่นละยี่สิบทุกๆวันทุกสีนะครับ
ใส่ตู้นะครับ
เมื่อท่านได้ จุดบูชาจุดแล้วก็ลอยในอ่างนะครับก่อนจะลอยในอ่างบูชาเสียก่อนนะครับอธิษฐานกันเสียก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ทุกๆท่านกัน เอาปิดทองเชิญนะครับ ปิดตั้งแต่พระประธานองค์แรกไปจนถึง พญาครุฑ
ครับก็ทำบุญครับ
ผูกผ้าสามสีกระใบเสมา
มาไหว้พระไหว้เจ้าครับพี่น้องครับ
แล้วก็ ปิดต่ออีกครั้งหนึ่งตรงที่หลวงปู่ทวดแล้วก็เจ้าไข่นะครับเทพแห่งโชคลาภขอได้ไหวรับอันนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านกัน บริ ดอกไม้วางในพานก่อนนะครับหลังจากที่บูชาพระเสร็จนะดอกไม้วางในพานก่อน เพื่อความสะดวกในการปิดทอง
เออรู้แล้วรู้แล้ว เออมานั่งนั่งตรงนี้ก่อน มา ได้ใช่เดี๋ยวพ่อให้แปะ ก็จุดธูปก่อนนะ ดึงนี่ดึงเทียนออกมา
เชิญด้านในทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วท่านจะร่วมทำบุญก็ทางซ้ายมือ ที่โต๊ะจำหน่ายกระเบื้องมีทั้ง สังฆทานผ้าไตร กระเบื้องซุ้มประตูทางเข้ามีแผ่นละหนึ่งร้อย
เออถูก
ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ก็มีทั้งดอกไม้ธูปน้ำแดง ที่จัดไว้ให้เป็นชุดๆด้านที่โต๊ะจำหน่ายกระเบื้องนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะ ร่วมทำบุญกันไว้ที่ วัดปากน้ำแขมหนูตำบลตะกาศเงาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ก่อตั้งหรือว่าที่ตั้งของโบสถ์สีน้ำเงิน ครับ สถานที่ท่องเที่ยวในเชิงบุญนอกจากท่านจะได้บุญแล้ว
ปิดทองครับ ปิดทองพระครับ
ยังได้ความสุขกายสบายใจกลับบ้านก็บอกว่าสุขทุกวัน เมื่อเที่ยวจันทบุรีวันนี้ท่านก็เดินทางมาสิครับ
ครับวัดโบสถ์น้ำเงินครับทำบุญเรียบร้อยครับ สิไป ขึ้นเมืองในโบสถ์ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ้งครับ ครับเป็นวัดอ่าสีน้ำเงินครับ วัดโบสถ์สีน้ำเงินครับ นี่ครับเป็นโบสถ์ใหญ่ครับ ครับก็ขึ้นมาเบิ้งอ่าข้างบนครับ นี่ครับเป็นโบสถ์ใหญ่ครับ ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามครับ ครับกวัดนี่คือวัดโบสถ์สีน้ำเงินครับ นี่ครับโบสถ์สีน้ำเงินครับ อ่าเป็นโบสถ์ใหญ่ครับ สวยงามครับ ครับนี่ผมอยู่ด้านบนครับ อ่าอยู่วัดโบสถ์สีน้ำเงินครับ ด้านล่าง อ่าคนเขามาเที่ยวหลายๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าพระกระตูโขงกำลังสิสร้างขึ้นครับ ครับเบิ้งรอบๆครับ ครับขันด้านล่างครับ อ่าเขาเจ้ามาเที่ยวบ่อขยะครับ
เรียกเฉยๆ เขาไม่ได้ให้ทำมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว
ครับอยู่ด้านล่างครับ
เพียงแต่ท่านเดิน
ครับหลังจาก
ทางมาถึงที่วัด
ทำบุญแล้วครับ
ก็ได้มีโอกาส
ปิดท่องปิดยัง
ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกัน
พระพุทธรูปแล้วก็
ฉะนั้นบรรดาพี่น้องที่เคารพครับ
เสียกันเสียข้าบ้านครับ
เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญ
ครับนี่เรือประมงครับ ติดกับวัดเลยครับ วัดโบสถ์สีน้ำเงินครับ นี่เป็นเรือประมงครับ ครับ จอดเป็นแถวเลยครับ เรือหาปลาครับ ครับการคลิปนี้ขอจบลงสำนี้ครับ ทำบุญมาเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ